ดอกสวยๆของสมุนไพรที่ชื่อว่าต้นแจงค่ะ อยู่ในโหมดกำลังติดดอก เดี๋ยวอ้อให้เพื่อนๆดูลำต้นของต้นแจง ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือต้นขนาดเล็กนะ เพราะว่าต้นแจงถ้าเขาต้นขนาดใหญ่เขาก็จะตีทรงพุ่มราวๆกับต้นมะม่วงนะคะ อันนี้กำลังอยู่ในช่วงติดดอกแล้วก็กำลังจะติดเมล็ด สรรพคุณของต้นแจง มีราว ยี่สิบเก้า ข้อ ค้นอ่าน Google ได้เลย ซึ่งตัวหลักๆเลยจะบำรุงธาตุบำรุงร่างกายนะคะ บำรุงธาตุบำรุงร่างกายใช้ส่วนของราก ใบก็เป็นยานะเพื่อนๆ ลำต้นก็เป็นยา แต่ส่วนใหญ่จะนิยมใช้รากบำรุงธาตุบำรุงร่างกายนะคะ แก้ปวดเมื่อยนี่อยู่ชะงัดงันเลยนะ ดังนั้นใครที่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของต้นแจงไม้หายากใกล้สูญพันธุ์ อยากได้รากแจงเป็นสมุนไพรทำยา อยากได้ใบสดใบตากแห้ง โทรมา อ้ออยู่ในป่าแจงที่มีต้นแจงเป็นร้อยร้อยต้น ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า อ่านว่าอังสรา ศูนย์เก้า กับพันไม้หายากต้นแจง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ